เครื่องนี้เป็น SSD แล้วนะครับ นี่ครับนะครับ เป็นเส้นนะครับ แล้วก็จอแตกที่มุมขวามือด้านล่างนะครับ เป็นเส้นอย่างนี้เลย อาการแบบนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนจอเลย ทางร้านเราก็มีเลยนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนจอ มีจอเลยนะครับ อาการที่จอเป็นเส้นนะครับ ผมคิดว่า สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์เจอกันเช่นเคยก็ต้องมีงานซ่อมนะครับสำหรับวันนี้เรามาซ่อม HP ของคุณบาส อาการคือ เปิดติดขึ้นภาพนะครับ แต่จอแตก เดี๋ยวเรามีอะไรเลยนะครับ ทางร้านแต่เป็น HP โมเดลอะไรนะครับ สเปคอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ คุณพี่บาสและท่านผู้ชมครับ ผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้ครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เครื่องของคุณพี่บาสนะครับ ผมเกริ่นความเป็นมาก่อนนะครับ เคยเอามาซ่อมจากทางร้านไปเมื่อวันที่ 29 เดือน 8 ปี 64 นะครับ อาการคือเครื่องช้านะครับ ขอโทษเครื่องช้านะครับ เดี๋ยวผมถอด supply ก่อน ทีนี้ วิธีการดูโมเดลนะครับ ดูตำแหน่งตรงนี้นะครับด้านใต้ท้องเครื่องนะครับ ด้านล่างของเครื่องนะครับ เป็นโมเดล HP 14-am003tx นะครับ HP 14-am-am003tx โอเค เปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ อาการแรกเริ่ม เครื่องคุณพี่เก็บแบตเตอรี่ด้วยนะ กดเปิดเครื่องเลยนะครับ เครื่องนี้เป็น SSD แล้วนะครับ นี่ครับนะครับ เป็นเส้นนะครับ แล้วก็จอแตกที่มุมขวามือด้านล่างนะครับ เป็นเส้นอย่างนี้เลย อาการแบบนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนจอเลย ทางร้านเราก็มีเลยนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนจอ มีจอเลยนะครับ มีอะไรเลย แท้ตรงรุ่นนะครับ ของทางร้าน ถ้าไม่ตรงรุ่นใส่กันไม่ได้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นของแท้หรือเปล่า ตรงรุ่นหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงรุ่นใส่ไม่ได้นะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมชัตดาวน์เครื่องเลยแล้วกัน เพราะว่า เครื่องใช้งานได้ปกติ ยกเว้นจอแตกนะครับ เดี๋ยวผมชัตดาวน์แล้วเราไปเปลี่ยนจอกันเลยครับ คุณพี่บาสและท่านผู้ชมผม ถอด body จอออกมาแล้วนะครับนี่ครับ ผมให้เพื่อนๆสังเกตก่อนนะครับอาการที่จอเป็นเส้นนะครับผมคิดว่า สาเหตุหลักๆบางเครื่องอาจจะเป็นที่จอเสื่อมบางเครื่องอาจจะเป็นที่ เนี่ยครับอันนี้ จอเสื่อมไปสาเหตุเพราะว่ามีมดนะครับมีคราบมดเข้าเยอะมากเลยครับ นี่ครับ มีมดเข้าครับไอ้ส่วนจอแตกนี้ไม่เกี่ยวกับมดนะครับอาจจะไปโดนกระแทกอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ คราบมดมากเลยนะครับเพียบเลย ทีนี้ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับบางทีเราทำให้ก่อนเราจะเปลี่ยนงานเราก็ต้องดีหน่อย นี่ครับ อีกสาเหตุนะครับผมให้ทิปไป อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บานพับชอบหักนะครับชอบแตกนี่ครับช่วงบานพับจะมีมดเข้าเพียบเลย มีดินมีมดเนี่ยครับ มดตัวร้ายเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนจอกันไปนะครับเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนจอกัน คุณพี่บาสและท่านผู้ชมผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับบานพับนะครับสะอาดเลย นี่อีกด้านหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนจอให้เลยผมมีจออยู่แล้วนะครับในร้าน อาการแบบนี้เพื่อนๆสามารถ รอรับกลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้อง ข้ามวันนะครับ อาการเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ผมจะ ใส่จอเลยนะครับ จอมีประกันให้นะครับ ยกเว้นกรณีแตกนะครับเพื่อนๆ ถ้าแตกหักช็อตไหมนี่มันนอกประกันนะครับ กรณีส่วนมากไม่ช็อตหรอกครับจอไม่ช็อตครับ ถ้าไม่มี พวกมดพวกอะไรเราต้องระวังหน่อยนะครับโน้ตบุ๊กบางเครื่องส่วนมาก ที่เจอเสียบ่อยๆก็พวกมดเข้าครับ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าสาเหตุที่มดได้เข้านะครับผมจะบอกงี้ก่อนนะครับทำไมมดถึงได้เข้าเพราะเขาไม่ได้กินอะไรนะครับบางทีเขาเข้าไปเขาไม่ได้กินอะไร เขาบอกว่า สาเหตุที่มดเข้า เพราะว่า มดเขาต้องการได้เป็นที่อบอุ่นมั้งครับผมไม่มั่นใจแต่ว่ามันมีพลังงานเขาเรียกว่า คลื่นไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ครับ ผมคิดว่านะครับ มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สถิตที่ว่าอยู่ในเครื่องนะครับเพราะเขาใช้ความถี่ในการติดต่อกันนะครับโน้ตบุ๊ก มดก็เลยชอบเข้าไป พอเข้าไปปุ๊บเขาอยู่แล้วมันอบอุ่นนะครับก็เหมือนครอบครัวไหนที่อบอุ่นก็อยากอยู่แหละครับ ผมก็ว่าไปเรื่อยนะมันคนละส่วนกันนะครับ โอเค ผมดึงฟิล์มออกเลยครับโอ้ย หลุดเลยขอโทษครับ ดึง ช่างมือหยาบ ฟิล์มพลาสติกนะครับอันนี้ฟิล์ม ผมไม่ค่อยอยากเก็บไว้มันจะมีตัวหนังสือครับก็เลยต้องลอก โอเค ลอกเลยนะครับ จอใหม่นะครับ จอใหม่จอแท้นะครับ โอเค ใส่ไม่ยากครับเพื่อนๆ แต่ว่าพยายาม ถ้าตอนแกะครับถ้าไม่เข้าใจมันจะแตกครับ พยายาม มันจะมีล็อกครับ โอเค โอเคนะครับ เราต้องใส่โดนล็อกเขานะครับมันจะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันที่ผมบีบนะครับถ้าลงล็อกแล้วมันจะ ยังไงมันก็แน่นครับ ปิดคลายไป ปิดไปนะครับ ผมไม่ได้เทสผมวางเสร็จเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปเลยพร้อมๆกันนะครับมันไม่ได้ยากครับงานเปลี่ยนจอแต่ว่า อาจจะต้อง ถ้าไม่เคยแกะก็ต้องระวังหน่อยครับ แต่ผมแนะนำเอาไปร้านดีกว่าครับเพราะว่า เราซื้อมาเปลี่ยนเอง กับให้ช่างเปลี่ยนให้ราคาก็ไม่ได้ต่างกัน ขนาดนั้นครับเราไม่ต้องมานั่งรับความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆสั่งมาแล้วไม่ตรงรุ่นอะไรพวกนี้ครับ ผมมีคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ ทราบบ้างว่าจอรุ่นนี้เป็น จอกี่พิน จอกี่พินและจอแบบไหน เพื่อนๆที่ทราบสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เฉลยให้นะครับ โอเค เปิดดูกันเลยครับ ใช้ supply ตัวเดิมนะครับ นี่ผมก็อยากให้เพื่อนๆดูกระแสผมใส่แบตเตอรี่เข้าไปด้วยเลยไม่ได้ดูกระแส กดเปิดเครื่องนะครับ มาแล้วครับ จอใช้งานได้แล้วครับ ภาพสวยเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บล็อกให้อีกทีนึงครับ น่าจะหมดแล้วล็อกลงดีแล้วนะครับ สวยแล้วครับวิ่งวิ่งภาพสวยแล้ว เครื่องก็เร็วด้วยภาพสวยด้วยสุดยอดเลยครับเครื่องคุณบัส โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติเรามีประกันหลังการซ่อมให้นะครับ อันนี้เป็นจอแท้ตรงรุ่น โอเคนะครับได้แล้ว สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพง ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ สามารถ add ID Line ผมมาคุยติดต่อสอบถามกันก่อนได้ครับสอบถามอาการเสียเบื้องต้นได้ครับยินดีให้คำปรึกษา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบาสนะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลเครื่องนะครับ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ